นี่เธอเป็นไรอ่ะเห็นนั่งหน้าเครียดๆมาตั้งนานแล้วนะมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
ก็อาทิตย์หน้าเราจะสอบอ่านหนังสือไม่เข้าใจเลยไม่รู้ทำไงดีเนี่ย
งั้นลองเข้าไปดูวิชาการสอนในเว็บ eDLTV ดูไหมล่ะ
eDLTV มันคืออะไรเหรอ
งั้นถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรก็ตามฉันมาดูเลย
eDLTV คือ โครงการจัดทำเนื้อหาระบบ e-learning ของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เป็นโครงการร่วมมือของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ร่วมกับโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยการนำเนื้อหาของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จากโรงเรียนวังไกลกังวล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาลงบนระบบ e-learning เพื่อให้เผยแพร่แก่โรงเรียนในโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาของโรงเรียนในชนบทที่ส่วนใหญ่อยู่ในชนบทห่างไกล ขาดแคลนครู ได้ใช้ประโยชน์ในการสอน หรือให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนภายในโรงเรียนแบบออฟไลน์ และเผยแพร่แบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต ให้แก่ครู นักเรียน และผู้สนใจทั่วไป ได้ใช้ประโยชน์ในการสอนหรือศึกษาเพิ่มเติม มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม บันทึกวิดีโอการสอนออกอากาศของโรงเรียนวังไกลกังวล ในระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน หก กลุ่มสาระ ประมาณ สี่พัน ชั่วโมง คณะครูจากโรงเรียนวังไกลกังวล จัดการเรียนการสอนและถ่ายทอดสด ผ่านการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และจัดทำสื่อต่างๆ เช่น สไลด์ คู่มือครู ใบความรู้ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท eDLTV ดอท ไทย ดอท เน็ต
เฮ้ย เป็นไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยมันสุดยอดเลยค่ะ ดีนะที่เธอมาบอกให้เรารู้จักกับ eDLTV ไม่งั้นเราคงสอบไม่ผ่านแน่เลยอ่ะขอบใจเธอมากนะ
เกี่ยวกับอะไร แรงและการเคลื่อนที่ไปแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนจะเห็นว่าวันนี้เราก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ก็คือเรื่องพลังงานนะคะ นักเรียนรู้จักพลังงานอะไรบ้าง พวก พลังงานไฟฟ้า